ยุคทองแห่งพระศรีอาริย์เพียงสุข แผ่สุข โลกจะสุขเอง บางคนเรียกยุคทองใหม่ว่ายุคศรีวิไล พระบรมมหาจักรพรรดิ บ้างว่ายุคทองแห่งยูโทเปีย บ้างว่า ยุคพระศรีอริยะ แท้จริงแล้วเราจะให้คำนิยามอย่างใดย่อมได้ เมื่อเรายกระดับจิตเข้าสู่มิติที่5แล้ว เราย่อมเป็นอิสระในทุกๆทาง เลือกเป็นแบบไหนก็ได้ จะอยู่บนโลก หรือท่องเที่ยวจักรวาล ดื่มด่ำความสุขนิรันดร์ ไร้ทุกข์ ไร้เรื่องลบใดๆก็ย่อมได้ ยุคทองใหม่ จึงเป็นยุคที่จิตสำนึกของผู้คนจะตื่นรู้ เรืองรองสว่างไสว ดั่งสีทองสาดส่องทั่วไป แผ่นดินจะเปลี่ยนผ่านจากความมืด ความวุ่นวาย ไปสู่สันติสุข การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคทองใหม่ จะเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของเราทุกคน ไปสู่มิติที่5 เป็นจิตไร้ทวิภาวะ ไร้การแบ่งแยก มีความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน มีความเคารพตนเองและผู้อื่น เสมอภาค เท่าเทียมกันนั่นเอง หากเบื่อหน่ายทุกบทละครแห่งจักรวาลแล้ว จะหลอมรวมกลับคืนสู่จิตพระเจ้าก็ย่อมได้ เพราะเราหลอมรวมกับพระผู้สร้างอยู่แล้วทุกค่ำคืน เพียงปล่อยไปตามธรรมะจัดสรร เป็นอิสระ ทำโดยการไม่ทำ เพียงสุข แผ่สุข โลกจะสุขเอง ด้วยรักและแสงสว่าง อมตะนิรันดร์ สวรักษ์สุวรรณเครือ อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ